นี่วันนี้แม่จะโชว์เมื่อกี้แม่เพิ่งตัดผมหน้าม้าให้เทมโป้ใหม่ค่ะดูหน้าม้าชัดๆหน่อย <laughs> เมื่อกี้แบบยาวยาวจนเท่านี้เลยค่ะมันลุงลังอ่ะแม่ก็เลยตัดหน้ามาให้หน่อยๆหล่อไหม
เราก็
หล่อไหม บอกกันหล่อไหม
รอ
หล่อ bye bye เพื่อนเร็ว
ไอ้แบบให้มาสอนจะมาคือปู
อ้าวนี่จะโชว์อุลตร้าแมนอีกนี่
หามัน อุลตร้าแมนเอก
จ้ะ
อุลตร้าแมนซีโร่ เจ้าพ่ออุลตร้าอุลตร้าแมนคือ
เออ ไหนๆขอดูเจ้าพ่ออุลตร้านี้ ทำไมมันคือเจ้าพ่ออุลตร้า
คนแยกชื่อมาเจ้าพ่ออุลตร้าตัวนี้
อันนี้คือเจ้าแม่
เจ้าแม่อุลตร้า
นี่ต้องมีส่วนร่วมทุกคลิปทำไมฮะอยากเป็นดาราอยากเป็นดาราอยากเป็นดารา
อันนี้มันคล้ายๆเหมือน
ตัวอะไร
คล้ายๆเหมือนกุ้ง
เหมือนกุ้งเลยเหรอเออแม่ก็ว่าเหมือนกุ้งเนี่ยมันเหมือนกุ้งมีหงอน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 มาเนี่ย
แต่ถ้าถอดแบบ
เอาอีกแล้วชอบถอดหัว bye bye เพื่อนกันเร็ว
ถอดหัวได้
bye bye กันเร็ว
ได้
bye bye